ฮัลโหลถึงที่ดูงานแรกแล้วนะคะ เราไปดูงานกัน ที่สวนโกโก้ เดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะ ไปกันเลย วัดสระแก้ว
วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูงานที่สวนโกโก้ลุงเล็กนะครับ แต่ไม่ใช่เล็กนู้นนะครับ
ไม่ให้ลุงเล็กคุย
คนคนละเล็กนะครับ
นี่สวนโกโก้ลุงเล็กมีต้นพันธุ์โกโก้ด้วย สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ เฮ้ยแล้วถ้าเราเอาไปปลูกเองจะโตไหม
ตามมาครับ
นี่ศูนย์เรียนรู้ สวนโกโก้ลุงเล็กกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโกโก้ตำบลสระแก้ว
ผอก็มาแล้วนะคะผอสกร
เนยโกโก้
ระดับอำเภอท่าสาร
ปลูกได้ตั้งแต่สามคูณสี่เมตร ปลูกในระยะสั้นก็ได้ด้วยแล้วก็ประเทศไทยเอามาปลูก ให้ขุดหลุมลึกหนึ่งฟุต จะเกี่ยว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ ว้าน้องกบมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ แล้วแบบนี้ได้หรือยังอะคะหรือว่ายัง
ตัวนั้นตัวนั้นจะเป็นไซส์เกรดเล็กที่ว่าเอาไว้โชว์อย่างเดียว
แต่อันนี้คือจริงๆมันใช้ได้แล้วสีเหลือง
มันใช้ได้ครับ แต่ว่ามันเราจะไม่เอามาใช้เพราะมันเมล็ดน้อยแล้วก็เล็กด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ ที่เรา
นานไหมคะว่ามันจะเป็นผลสีเหลือง
เป็นผลถ้าเพิ่งปลูกใหม่ๆก็ประมาณสองปีหรือถึงสองปีครึ่งก็เก็บได้เลยครับ เก็บได้ทุกเดือนเหมือนมะพร้าวเลย
อ๋อที่บ้านหลังนู้นเขาปลูกใช่ไหมเอ้ย
ใช่ครับนั่นต้นข้างหน้าบ้าน
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ปลูกแค่นั้นก็ได้
ปลูกแค่นั้นก็ได้
ต้นหนึ่งมีกี่
ต้นหนึ่งถ้าเมื่อวานที่เขาเอามาส่งก็ประมาณห้าถึงหกกิโลต่อรอบ
โลนึงเท่าไหร่
รอบรอบหนึ่งก็ประมาณสิบห้าวันครับ รอบละสิบห้าวัน
โล โลนึงเท่าไหร่
โลหนึ่งกิโลละตอนนี้ ตอนนี้รับซื้ออยู่ที่แปดบาทสิบบาทครับ
อ๋อคือถ้าโปะโปะแล้วมันติดผลแล้วก็แป๊บเดียวก็ได้ผลตลอด
ครับ ใช่ครับใช่ใช่เก็บได้เหมือนมะพร้าวเลย
อ๋อ
ถึงม้วนแล้วเก็บถึงม้วนแล้วเก็บ
นี่ผงโกโก้จริงผงโกโก้จริงเลย
ได้ครับตัวนั้นจะเป็นโกโก้แมสเลยครับที่ว่าไม่สกัดน้ำมันดี ถ้าเป็นตัวสกัดน้ำมันจะเป็นผงโกโก้
อันนี้คือแล้วอันนี้เอาไปทำอะไรโกโก้แมส
ตัวนั้นโกโก้แมสก็ชงปกติได้เลยครับ
อ๋อผมไหม
ผมไหมมันจะมันมันขมขมเปรี้ยวเปรี้ยวปลายปลาย
เอาเล็กๆอะ
หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยหยิบ
กิน อืม
ได้ไหม
ขมอ่ะ
<laughs> ผมครับผมผมทานเล่นได้เลยครับ
ตัวแม่มันคืออะไรอะไม่เข้าใจ
หยิบทานเล่นได้เลย ตัวแม็กก็คือตัวเมล็ดเนี้ยครับเราเข้าเครื่องโม่ เครื่องโม่เป็นเวลาสามวัน แล้วก็มันจะกลายเป็นตัวแมสแบบก้อนแบบนี้
หืม ขมอ่ะ
มันจะขมแต่ว่ามันจะไม่มีความเปรี้ยวนะไม่มีความเปรี้ยวเหมือนเม็ด
อืม อันนี้คือผง
ตอนนั้นจะเป็นเมล็ดนี้เมล็ดนั้นที่ชิมเมื่อกี้เลยครับเป็นเมล็ด
แล้วเขาเอาอันนี้คือเราไปทำต่อเหมือนเม็ดกาแฟเป็นบด
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ไปบดหรือว่าไปทานโรย
ๆอืม
สลัดได้กินเล่นได้ครับ
อ่ะขมอยู่แล้ว
ตอนนั้นจะเป็นผงที่สกัดน้ำมันออกครับชงร้อนชงเย็นตามร้านค้าทั่วไปก็คือเป็นผงตัวนี้
อืม
เป็นผงโกโก้ที่สกัดน้ำมันออกตัวนั้นจะเป็นชาตัวนั้นจะเป็นชาเปลือกหุ้มเมล็ดโกโก้ครับ
อันนี้ถุงดิฟ อืมแล้วมีอย่างอื่นอีก
มีครับน้ำโกโก้สดไอศครีมแล้วก็ตัวนั้นจะเป็นทีรามิสุด้วยครับ
เค้ก ทำเองหมดเลยเหรอคะ โดนโกโก้หน่อยสิ
ฝนตก
ฮะอุ๊ยอ้าวอยู่ดีๆก็ตกเฉยเลย งั้นโดนหน่อยสิเอามา
ตอนนั้นคือตอนตรงนี้จะเป็นชงครับเครื่องดื่ม
หนูเอาโกโก้มิ้นท์ค่ะ
โกโก้มิ้นได้ครับ
อุ๊ย
ความหวานปกติไหม
หนูไม่ได้เอาตังค์มาหนูสแกนได้ไหมคะ
สแกนได้ครับ
จ้ะ หวาน น้อยได้ไหมคะ
หวานน้อยได้ครับ
นี่อร่อย
เนี่ยอร่อยครับ
นี่โกโก้นี่ช็อกช็อกโกแลตปะ
ตัวเมล็ดอร่อยแล้วตัวเป็นกระปุกอร่อยกว่า
อุ๊ยเฉียด
ฝนตก
นี่อันนี้เลย
อันนี้เม็ดนะ
เออเอาเล็กเอาเอา
โกโก้
ขมปะ ขมปะ ไม่ขม
อืม ไม่ขม
เฮ้ยมันกิน
มันมัน
อันนี้อร่อย เออให้ช็อกโกแลตไงเอาคืนนี้มัน
อืม
อร่อย ขมนะไม่ขมเหรอวะนี่ยังขมเลยแอะ หืม เอาแล้ว ฝนตกนะ รอ กินได้พอมาพอมาชิมนี่ พอสวัสดีค่ะพอมาชิมนี่เร็ว
ไม่ชิมเหรอ
เอาเล็กๆก่อนเอาเล็กๆอ่ะ เจ๊ลองชิมไหม
ไอเนี่ย
ขมไหม
ดำเลยล่ะ
ขมไหม
เนี่ยเหมือนกาแฟเป็นกินโกโก้ไม่ใช่กาแฟ เนี่ยเดี๋ยวลอง ไหนอ่ะ อ๋อดูอยู่นี่เหรอ
ขมไหม
อ๋อสามแก้วสามแก้ว
ไม่ขมหรอกทำไมกูกินขมอยู่คนเดียววะ
แต่เริ่มก่อน
เออกัดไปเลย โกโก้มิ้นโกโก้มิ้นโกโก้มิ้น อืมเหมือนกินยาสีฟันเลย อร่อย ชิมได้
อันนี้เหมือนเหมือนดูไบ นี่เป็นอย่างเงี้ย อันนี้หวาน อุ้ย <laughs> ใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายแบบนี้มันตัดยากเปล่า
เดี๋ยวเราจะดูผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้คือ ผลโกโก้ ที่คั่วแล้ว เมื่อกี้ที่ที่กินไปเมื่อกี้คือผลอันนี้ อันนี้คือโกโก้แมส อันนี้คือต้นโกโก้ ก็ นี่เขาก็เทาะเปลือกออกมา เป็นไซเดอร์โกโก้ โกโก้แห้ง โกโก้แห้งแบบนี้ เอามาทำเป็นโกโก้คั่ว แบบนี้ แล้วก็กระเทาะเปลือกออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ผลสดจะเป็นยืดๆ น้ำ เนยโกโก้
แต่แปลกไอ้
หนัก
อยู่อยู่จันทร์เนี่ยเขารับแต่ไอ้
ช้อน
แรงงานของกะเหรี่ยงนะ
นี่ค่ะโกโก้เต็มเลย สวนโกโก้ลุงเล็กนะคะ อ่ะแล้วตากฝนอย่างเงี้ยฝนตกทำไงเฮ้ยมีต้นเม็ดต้นอ่อนด้วย นี่เขาก็อ๋อยังไม่แห้งเพราะเหมือนเขาเอามาจากไอ้ต้น สองปี
อันนี้เมล็ดโกโก้นะครับ สามารถกินได้นะครับ
กินสด
กินสดๆนะครับ
เป็นไงคะรสชาติ
รสชาติคล้ายๆมะไฟนะครับ กับกระท้อน
แล้วกูต้องไปหามะไฟมากินอีกว่ามา ดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะไปไหว้ไปไหว้อะไรต่อนะคะคุณ
ไอเอ่อ พานบุญ
พานบุญคือ
ค่ะ เป็นพานบุญที่ว่าเป็นทางใต้เขานับถือกันที่เป็นคนที่ล่ามโนรา เอ้ยล่ากินนารี
อ๋อ
อืม
โอเค
ตาพานบุญตาพานบุญ